ก็สวัสดีครับ ผมชื่อน้ำพุนะครับผม อันดับแรกเลยก็คือ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี แรกเนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่มีชื่อช่องอย่างชัดเจนนะครับผม เพราะว่าคือมันอยากทำมาก แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะใช้ชื่ออะไรดีสำหรับพอดแคสต์นี้ งั้นวันนี้เนื่องจากเป็น อี พี แรกแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาจัดรายการพอดแคสต์นี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ฟังในช่องผมจะได้รับ แล้วก็จะเป็นพอดแคสต์ของผมเนี่ยจะเป็นสไตล์ไหนเหมาะกับคนยังไงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ พอดแคสต์ของผมเนี่ยก็เป้าหมายที่ผมอยากจะทำพอดแคสต์ขึ้นมาเนี่ยว่ามันเริ่มจากอะไร มันมีวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมว่างเกินไป <laughs> อาจจะดูแบบแปลกๆนะครับ แต่ว่ามันทำให้ผมฉุกคิดกับตัวเองจริงๆว่าแบบเรา เรามีเป้าหมายอะไรในชีวิตวะ มันอาจจะเป็นคำถามแบบคลาสสิกสำหรับมนุษย์บนโลกเลยก็ว่าได้ แต่จู่ๆในตอนนั้นมันก็ฉุกคิดจริงๆ บางคนก็อาจจะอยากจะเป็นอาชีพนั้น อยากจะมีคนนับหน้าถือตา อยากจะมีเงินเยอะๆ เออ แต่นั่นมันเป็นปัจจัยภายนอก แต่ทีนี้ผมมาเจอหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อหนังสือว่า Start with Why ซึ่งเขาจะพูดถึงจุดประสงค์ของสิ่งที่คุณกำลังสร้าง คือคุณสร้างมาทำไม ในหลายบทครับ เขาจะยกตัวอย่างหลายอย่างเลย พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งธุรกิจ ซึ่งถ้าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่แล้ว เขาจะตั้งคำถามว่าทำไม เขาจะไม่ได้ตั้งคำถามว่าเขาขายอะไร ซึ่งผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามัน อิมแพค กับตัวผมเองมาก หลังจากที่ผมได้อ่านไป ผมก็เอามาทำความเข้าใจ แล้วก็ตีความกับตัวเอง มันเลยเป็นเกิดคำถามว่า เฮ้ย เราอยากจะทำอะไรวะ แล้วเราจะทำสิ่งนั้นไปทำไม จนในที่สุดผมก็มาตกตะกอนว่าผมเป็นคนที่มีอินพุตเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ การฟังเพลง การให้คำปรึกษา การอะไรต่างๆนานาที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ย ในหลายๆปีก่อนหน้านี้ ผมรู้สึกว่าผมโต มากกว่าคนที่อายุ ยี่สิบห้า ปีด้วยกัน ทีนี้สิ่งที่ผมรู้ทั้งหมดนี่แหละในชีวิตของผม ผมเลยอยากจะให้ ประสบการณ์และสิ่งที่ผมพบเจอมา เป็นเหมือนคู่มือ หรือเป็นเหมือนเพื่อน หรืออาจจะเป็น ช่วยแก้ปัญหาของ ของบางคนก็ได้ครับ ซึ่งผมมองว่าในประสบการณ์ที่ผมจะพูด ใน อี พี ต่อๆไปเนี่ย ถ้ามันสามารถ ช่วยเพื่อนๆ ที่เข้ามาฟัง อย่างน้อยให้มันมีประโยชน์ อย่างน้อยแค่ให้ เพื่อนๆ คิดว่าวันนี้เป็นวันที่ดี แค่นี้มันก็ complete สำหรับผมแล้ว ผมอยากจะถ่ายทอดแล้วก็ อยากช่วยเหลือ ผู้อื่นในวงกว้าง ผมอยากให้ชีวิตของผมเป็นแรงบันดาลใจใน ของใครอีกหลายๆคน มีคนอีกนับล้านครับที่อยากจะมีชีวิตแบบผม มีคนอีกนับล้านครับที่อยากจะมีชีวิตเหมือนเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ เป้าหมายของผมแค่อยากจะช่วย เพื่อนๆทุกคนให้รู้สึกดีขึ้น ให้รู้ว่า ยังมีคนที่อยู่ข้างๆเสมอ ฟ้าหลังฝน สดใสเสมอครับ